ไปพูดคุยกับพี่ทรงกลดวงชัยนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาที่ปรึกษาการลงทุน FSS International จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่ทรงกลดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโจ้คุณอีกคุณออส
ครับ
ครับ
อืม
คำถามแรกเลยครับพี่
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย
อืม
จุดเราจะได้เห็นไหม
อืมไม่อยากเห็นว่ากัน
ไม่น่าถึงนะ
อืมมันจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้มันมีโอกาสเป็นไปได้
โอ้ยใจแป้วเลย
<laughs> ก็คือจริงๆเราก็อยากเห็นแต่ว่า
เออ
เอ่อด้วยสภาพตลาดโดยรวมที่มันมันขาดปัจจัย ใหม่หรือปัจจัย
ครับ
ครับ
บวกเข้ามาหนุนนะมันมันค่อนข้างยาก
อืม
อืม
คือตลาดมัน การซึมค่อนข้างมากเลยในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เราเห็นชัดเจนเลย
อ่าใช่
คือแล้วก็ต่างชาตินี่ขายเราค่อนข้างหนักเรียงลำดับต่อเนื่องทุกวันเลย
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เป็นมันเป็น เอ่อส่วนใหญ่เนี่ยเราจะ บอกว่าเอ๊ะจริงๆปัจจัยพื้นฐานเอง เอ่อเศรษฐกิจเศรษฐกิจอ่ากำไรบริษัททะเบียนมันก็ดูไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญออกมาทุกคนก็รับทราบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น จี ดี พี ที่มันโตตาม เอ่อกำไรบริษัททะเบียนก็ไม่ได้ดีอะไรเท่าไหร่เงี้ย แต่มันมี point อันหนึ่งก็คือเรื่องของความไม่แน่นอนทางการเมืองที่เข้ามาในช่วง สองสามวีที่ผ่านมามันทำให้ เอ่อเป็นประเด็นที่ทำให้นักลงทุนน่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้นักลงทุนต่างชาติเทขายหุ้นออกมาค่อนข้างเยอะต่อเนื่อง นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะไปสวนทางกับกับในฝั่งของต่างประเทศด้วยเช่นกันนะครับ เอ่อ ฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าปัจจัยบวกเนี่ย แทบจะไม่เห็นเลย
อืมครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดอ่อนของ เอ่อตลาดหุ้นไทยนะที่ทำให้ มองว่า มันก็คงอาจจะยากซะหน่อยนะสำหรับการขึ้นรอบนี้นะครับ อืมถ้าฝรั่งยัง
อืม
เทขายแบบนี้นะครับก็ต้องก็ต้องยอมรับนะครับว่าฝรั่งเทขายมาแล้ว ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยแปดแสนแปดหมื่นกว่าล้านนี่ก็ถือว่าหนักหนาสาหัสนะครับหนักหนาสาหัส
อืม
อืมครับ
จริงๆอืม แล้วก็ประเด็นเรื่องของประเด็นการเมืองเนี่ยมันน่าจะเป็นประเด็นที่ ยัง ไม่ได้คลี่คลายเพราะว่าคดีต่างๆของท่านท่านทั้งหลายเนี่ยก็ยัง ก็ยังไม่ได้ถูกตัดสินหรือว่าถูกเอ่อเรียกว่าอะไรอะ เอ่อวินิจฉัยอย่างจริงๆจังๆสักทีว่าเอ๊ะสุดท้ายจะเป็นอย่างไรซึ่งมันทำให้มันทำให้บรรยากาศการลงทุนเนี่ย เอ่อความเรื่องของความเชื่อมั่นเนี่ยมันลดมันค่อนข้างที่จะ ต้องบอกมันไม่แน่นอน พอมันเกิดเหตุการณ์ประเภทนี้เนี่ยมันตลาดจะซึม อืม ผมว่ามองภาพนี้นะ แต่ถามว่ามันจะทำนิวโรได้มันมีโอกาสทำนิวโรแต่คิดว่ามันก็มัน
อืม
มันเป็นไปได้เป็นไปได้เลยถ้าเกิดว่าฝรั่งยังขายอยู่
อืม
แล้วฝรั่งยังจะขายอยู่ต่อหรือเปล่า
อืม
ถ้ามาดูถ้าวันนี้เรามาดูหุ้นใหญ่ๆนะฝรั่งก็
ครับ
ก็เหมือนกับจะไม่ได้ขายมากแต่ก็ก็ยังขายอยู่ ตัวใหญ่ๆนี่ก็ซัดมาเป็นแต่ละแต่ละ แต่ละ sector มันก็ rotate ขายกันไปเรื่อยๆครับ
อืม
ครับ
อืมก็แต่ว่าต้องยอมรับว่ามันยังเหนื่อยนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยนะวันนี้นะครับ
อืม ครับดูภาพรวมแล้วตลาดหุ้นไทยยังดูเหนื่อยดูไม่ค่อยอ่าดีนะอย่างนี้ครับอ่าพี่ทรงกฎมีกลยุทธ์การลงทุนยังไงในช่วงนี้ครับ
อืม
ช่วงนี้ก็ผมจริงๆผมว่าเอ่อจะ มีเป็นลักษณะของ Wait and see ก็ได้
อืมอืมครับ
อืม ครับ
จะดูจะดูสบายสบายหน่อย ไม่งั้นเราจะเครียดมากไป มันจะเครียดเครียดมากไปคือตอนนี้ราคาหุ้นมันก็ลงมาดูค่อนข้างไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงแต่ว่า
อืม ครับ
ซื้อแล้วมัน อืม มันได้ไม่ได้กำไรเลยเนี่ยก็ก็เหนื่อยสำหรับคนที่เล่น trading นะครับ
ครับ
อืม ก็เล่นได้เฉพาะตัวเท่านั้นเอง
ครับ
ไม่ไม่สามารถเล่นได้ทั้งกระดานเลย
อืม
อืม
พอจะมีตัวเลือกให้นักทุนไหมครับพี่ทรงกฎครับ
ก็เอ่อถามว่าวันนี้มีตัวเลือกไหมมีตัวเลือกได้ค่อนข้างน้อยนะครับ เอ่อถ้าเราจะเลือกเนี่ยนะครับผมก็จะเลือกที่เป็นทั้ง
อืม
defensive แล้วก็มี story ในตัวเอง เช่น เอ่อ บี เอ น่าสนใจอยู่ผมว่า บี เอ ราคายังไม่ได้แพงมากถึงแม้มันจะขึ้นมาแล้วก็ตามนะแต่อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าหุ้นหุ้นมันมีสภาพคล่องค่อนข้างสูงมากขึ้น
อืมครับ
นะครับเรื่องของการเติบโตเรื่องของ สนามบินสมุยเนี่ยก็คือ performance ค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วก็คนอยากไปสมุยเยอะ
อืม
ไม่รู้ว่าลิซ่าไปสมุยเลยคนเลยซื้อหุ้น
อืม
บี เอ หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
ครับ
<laughs> อันนี้ก็จะมีมีมีผลอยู่แล้ว แล้วก็พวกกลุ่มสื่อสารสบายๆหน่อย
อืมครับ
ครับอืม กลุ่มสื่อสารก็ใช้ได้ วันนี้ก็มีมาเล่นตัว พี ที จี บ้างนะ พี ทีจี ก็ขึ้นมาค่อนข้างดี
อืม
บวกค่าการค่าการตลาดมันดีขึ้น
ครับ
อ่าครับ
ก็คงเป็นเล่นคือคือมันเหมือนกับว่าตลาดหุ้นก็เล่นเป็นแบบ selective very selective ในหุ้นบางตัวบางบางตัวที่มี story เท่านั้นเอง อ่าที่ไม่มีก็เหนื่อยที่ไม่มีก็ไม่เห็นอะไรเลย นะครับก็ก็เป็นภาพที่ต้องบอกว่าค่อนข้างดูค่อนข้างยาก
อื
ดูดูไปดูมานี่ก็ดูค่อนข้างยากไม่ว่าจะเป็น
ม
คือ sector หลักๆก็ก็ยากที่จะทำให้ตลาดขึ้นนะ
ครับ
เอ่อเต้พลังงานนี่ก็ไปแล้วราคาน้ำมันก็ ต่ำเตี้ยลงไปค่อนข้างเยอะ
อืม
นะ อืม sector อื่นก็ค่อนข้างผันผวน มีกลุ่ม commerce ที่ลงมาแรงก่อนหน้านี้ก็ขึ้นมาบ้างแต่ก็ยังไม่ได้แบบ strong อะไรเท่าไหร่
อืมครับ
แล้วก็กลุ่มไฟแนนซ์เนี่ยวันเมื่อวันก่อนลงแรงวันนี้กลับขึ้นมา rebound อะไรเงี้ยก็อาจจะเล่นลักษณะที่ ลงแรงๆมากๆอีกวันหนึ่งก็ขึ้นเลยคือเล่นบนเทคเทคนิค มากกว่านะเพราะว่า fundamental วันนี้มันมัน มันก็เป็นปัจจัยเดิมๆที่มันมันมัน price in ไปแล้ว ค่อนข้างเยอะแล้วแต่ว่า โมเมนตัมของการไปต่อมันยังไม่เห็น สัญญาณว่ามันจะไปต่อได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดก็เลยน่าจะออกในลักษณะของการ sideway มากกว่านะครับ
อืมครับ
อืมครับผมครับ
ครับพี่ทรงกฎครับแล้วทำไมกลุ่มโรงไฟฟ้ายังแบบราคาหุ้นลงต่อเนื่องนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น
คือไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่า ไฟฟ้าเนี่ยจะโดนสองอย่างก็คือโดน bond yield ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น พวกโรงไฟฟ้าเนี่ย bond yield จะเป็นตัวหลักที่ ผู้ประกอบการเขาลดลงเพราะว่า โรงไฟฟ้าส่วนใหญ่จะมีเงินกู้ไปก่อน พอเงินกู้มันเยอะเนี่ยดอกเบี้ยขาขึ้น
อืม
เขาก็จะมี ต้นทุนหรือภาระดอกเบี้ยจ่ายที่สูงขึ้นอันนี้เป็นที่หนึ่ง
อืม
อืมครับ
ที่สองก็คือวันนี้ราคาแก๊สที่มันใช้ผลิตไฟฟ้า ถึงแม้มันจะลงมานะแต่มันก็ยังสูง
อืม
ขณะที่ค่าไฟเองเนี่ยขึ้นยากเหลือเกินเพราะว่ารัฐบาล พักเพดานไว้
อืมครับ
ถูกไหม
อืมครับ
อืม งั้นมันก็เลยเป็นยังเป็นเหตุที่ทำให้หุ้นกลุ่มไฟฟ้ายังเกิดแรงกดดันอยู่ นะครับเราก็คงต้องไปรอ ว่า เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเฟดจะลดดอกเบี้ยนะหุ้นหุ้นไฟฟ้าจะกลับ
อ๋อ
กลับมา
อืม
อืม
ตอนนี้เฟดมันท่าทางเขาอาจจะ ลดดอกเบี้ยค่อนข้างยากมากเลยนะตอนนี้ มันอาจจะเฟดไปปีหน้าก็ได้อันนี้ก็เลยก็เลยเป็นเป็นประเด็นที่ เป็นปัจจัยที่กดดันหุ้นกลุ่มไฟฟ้าดูภาพรวมอยู่ครับ
อืมครับ
ครับครับ
ครับ
พี่ทรงกฎครับหากนักลงทุนแบบแบบ
อืม
Wait and see ก็ยังไงอยู่คือถ้าปรับพอร์ตไปหาหุ้นปันผลนี่ มีความเห็นยังไงบ้างครับมีแนะนำตัวไหนบ้างหรือเปล่าฮะ
คือหุ้นปันผลเนี่ยมีเยอะมากตรงนี้กลุ่มก็ที่เกือบยกแผงเอา
อืม
นะกลุ่มกลุ่มกลุ่มแบงก์ก็ได้
เออ
กลุ่มแบงก์นี่ปันผลดี ปันผลเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์อย่าง เอส ซี บี ยังได้อยู่นะ
เออ
เพราะว่าอืมเพราะว่ากลุ่มแบงก์จริงๆแล้วอ่ะ
อืม
สินเชื่อไม่โตใช่แต่กำไรมันเท่ากับปีที่แล้วอ่ะ
อืม อ๋อใช่มันจะ
กำไรเท่าเดิม
อ่าอ่า
ถ้ากำไรเท่าเดิมปันผลก็ต้องเท่าเดิมถูกไหม
ครับอืม
อ๋อ
ถ้าปันผลเท่าเดิมนั่นหมายความว่าก็ยังจ่ายระดับเลเวลเดิมได้
อืม
อืมก็เลยเป็นอะไรที่ ดูน่าสนใจครับ
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่เทศกาล เอ็กซ์ ดี เราซื้อวันนี้บางทีพอไปถึงวัน เอ็กซ์ ดี เราจะทนกับ จะทนกับสิ่งที่มันจะกระทบระหว่างทางไหวหรือเปล่า
อ๋อครับครับอืมอืม
อืม
อืมมากกว่า
อืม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 
อืม
ตรงนั้นมันเป็นสิ่งที่ยาก
อืมอืมอืม
อืม
อืม
แล้วถ้าไป safe ก็ต้องไปที่สื่อสารไปที่ เอ่อโรงพยาบาลก็อาจจะเป็นอีก choice หนึ่ง
ครับ
อ๋อโรงพยาบาล
ที่พอจะมองเห็นแล้วก็หรือไม่ก็ค้าปลีก
ครับ
ครับ
ที่อย่างเซเว่นอย่าง ซี พี โอ อะไรพวกนี้จริงๆกำไรก็ดีอยู่นะ
อืมครับ
อืม
อืมแต่ว่ามันไม่ก็ไม่ได้ <laughs> ขึ้นเท่าไหร่นะ
อืม
อืม
อืมแต่ถ้ามันจะบทจะขึ้นก็ขึ้นบทจะลงก็ลงแต่เพื่อมันลงเพราะฝรั่งขายมากกว่า เพราะมันเป็นหุ้นไซส์ใหญ่
อ้าว อ่า
เพราะ
อืม
ครับ
ไซส์ใหญ่ฝรั่งก็ยังขายคือวันนี้เทรนด์ของฝรั่งมันยัง โฟลว์มันยังเป็นโฟลว์ไหลออกอยู่ มันยังไม่คือตอนนี้เหมือนกับตลาดหุ้นไทยยังสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนต่างชาติไม่ได้ก็แล้วกันพูดอย่างนี้
อืม
อืมยังไม่ยังไม่มีอะไรที่ confirm เพราะว่าเออฉันประเทศฉันมีความแน่นอนในแง่ของความมั่นคงด้านเสถียรภาพทางการเมือง เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อ่าอะไรเงี้ยมันยังบอกบอกฝรั่งไม่ได้ ฝรั่งก็เลยยัง ยังออกเป็นแนว ขายอยู่
อืม
ทิศทางมันยังเป็น ขายอยู่มันก็เลย ก็เลยอาจจะเหนื่อย นะสำหรับหุ้นหลายตัวที่ลงค่อนข้างเยอะก็ทำโลวันนี้ผมว่าทุกคน
อืม
เจ็บตัวกันไปหมดทั้งตลาด
ครับ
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 ถ้า
ครับ
อืม
SET ทำโล
ครับ
ครับ
เอ่อพี่ทรงกฎมองมองว่าภาวะที่มันลงแบบเนี้ยมันมันเป็นเพราะว่าเรื่องของการ short sell ด้วยไหมฮะ
ด้วยมาถามสุภาว่าส่วนหนึ่งก็ด้วยคือจริงๆอ่ะ
อืม
ถ้าคนเล่น margin หรือคนเล่น block trade ก็เหมือนกับเขาเติมเงินไปเรื่อยๆพอเติมเงินจน
อืม
ยิ่งราคาลงไปเรื่อยๆก็ยิ่งเติมเลยพอเติมไม่ไหวก็คือ force
อืม
อืม
ถูกไหมครับมันเติมไม่ไหวมันลงมาเรื่อยๆก็ตอนแรกก็เออพอจะประคับประคองตัวเองได้มันมีสภาพคล่องพอที่จะ
อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
พอจะเลี้ยงพอร์ตได้แต่วันหนึ่งมันมันขาดละไม่เงินไม่มีละก็ต้องยอม
อืมอืม
force
อืม
อืม
ว่าเวลาหุ้นลงขาลงจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับมันเป็นตัวเสริม
อื
ตัว
อืม
ม
อืมมันไม่ได้ลงเพราะพื้นฐานเลยหรอกมันเป็นลงเพราะว่า อ้าวก็คุณไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันแล้วอ่ะก็ต้องถูกขายถูกไหมครับ
อืม
ครับครับ
อืมมันเป็นแรงที่เกิดขึ้นโดยกลไกตลาด
ครับ
อืม
ครับ
ครับ
อาการแบบนี้จะเป็นไปถึงถึงเมื่อไหร่ฮะเนี่ย
ก็ยิ่งทำโลก็ยิ่งเกิดยิ่งเกิดเรื่อยๆเหมือน เอ็น พี แอล อะ ยิ่งเศรษฐกิจไม่ดี
อืม
เอ็น พี แอล ก็ยิ่งโผล่ ถูกไหมครับเพราะมันแก้ไม่ได้
ครับ อืม
คนไม่สามารถจะไปจ่ายหนี้ได้
อ่า
อืม
อืมมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักหนาสาหัสแล้วกันต้องพูดพูดอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามัน มันยังไม่เลือดมันยังไม่หยุดหยุดไหล
ครับ
อืม
ครับ
ครับ
อืมแต่ก็คงหวังหวังหวังว่ามันจะมีอะไรมาช่วย
เพราะฉะนั้นก็คือต้อง เออต้องมีประเด็นต้องมีฟันโฟต้องมีปัจจัยถูกไหมพี่
ใช่
อืม อ่ะ
อืม
รอกันต่อ
นะก็
รอกันต่อ
<laughs> ทำไมพูดเสียงอ่อยจังเลย
เออ
เออ
<laughs> รอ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 ได้อยู่แล้วเราถ้าเกิดว่า
ครับครับ ครับเพราะฉะนั้น
ยังไงก็ต้อง
ขอบคุณพี่ทรงกฎด้วยนะครับ